ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร ใต้เงาจันทร์ ตอนจบ พาบูตกใจเห็นสตายุหันหลังเดินหนี จึงรีบร้องบอกว่าหายโกรธไม่งอนแล้ว สตายุยิ้มร่า พาบูกล่าวทีหลังอย่าทำแบบนี้อีก อย่าเก็บอะไรไว้คนเดียวอีก เขาพยักหน้ารับ พาบูเห็นแผลบนใบหน้าเขาก็ห่วงถามเจ็บมากไหม เขารีบอ้อนทันทีว่าเจ็บมาก บุรีต่อยเต็มแรงแถมไม่มีใครทำแผลให้เลย พาบูลูบไล้ใบหน้าเขาด้วยความห่วงใย หลังจากใส่ยาให้แล้ว ทั้งสองก็เดินคุยกัน พาบูเอ่ยถามถึงเรื่องครอบครัวเขา สตายุทธอบว่าผมทำใจได้แล้วแหละ เมื่อก่อนผมเคยแอบรู้สึกผิดเหมือนกัน ว่าเป็นเพราะผมทำให้แม่ต้องตาย คุณพ่อก็เลยเกลียดผม แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไม่ใช่ มาคิดดูตั้งแต่เด็กจนโต พ่อไม่เคยกอดผมไม่เคยสนใจผมเลยด้วยซ้ำ ผมคิดว่าเขาเป็นคนเฉยชา จนโดนเกิดผมถึงได้รู้ว่าคุณพ่อไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเป็นพ่อที่รักลูกมาก ผมพยายามทำดีทุกอย่าง เพื่อให้คุณพ่อและทุกคนพอใจ ไม่ว่าจะตำแหน่งประธาน รถ คอนโดหรู ไม่เคยมีอะไรทำให้ผมมีความสุขเลย พระดูบีบมือให้กำลังใจ สตายุมองหน้าซึ้งๆจนผมได้มาเจอคุณ ผมถึงเริ่มอยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ผมมีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณ อยากใช้เวลาอยู่กับคุณทุกวัน สตายุดึงหญิงสาวเข้ามากระซิบข้างหู แต่งงานกับผมเถอะนะ ถ้าคุณไม่ปฏิเสธผมจะถือว่าคุณตอบรับนะ พาอูช็อกยืนนิ่ง สตายุโน้มหน้ามาจะจูบ หญิงสาวเผยอปากรอเสียงสตายุถามเธอเป็นอะไร พระดูสะดุ้งตื่นจากภวังค์ เธอมโนไปเองว่าสตายุขอแต่งงาน และกำลังจะจูบ เธอกระพริบตาทีที่มองสตายุถามว่า ไม่ได้ฟังที่ตนพูดเลยหรอ เธอจึงถามอึกอักอึกอักเขาพูดว่าอะไร ผมบอกว่ารอคุณทำร้านอาหารประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจก่อน เราแต่งงานกันนะ พระบูหลุดปากพึมพำเบาๆว่า แต่งเลยไม่ได้เหรอ สตายุถามเธอพูดอะไร พระบูรีบปัดไม่มีอะไร เขาจึงสรุปถ้าเธอไม่ปฏิเสธตนขอมัดจำไว้ก่อน ว่าแล้วก็หอมแก้มเธอฟอดใหญ่ พระบูคิดว่าตัวเองมโนไปอีก ยื่นแก้มอีกข้างให้ สตายุงงที่เธอไม่เขินอายใดๆจึงถาม ไม่เขิน ไม่เล่นตัวหน่อยเหรอ เขินทำไมก็แค่มโน สตายุงงถามมโนอะไร พระบูเริ่มรู้สึกตัวนี้ไม่ได้เป็นภาพมโน ชายหนุ่มบอกว่าเรื่องจริงแล้วหอมแก้มเธออีกข้างพิสูจน์ พระบูหน้าแดงไม่อยากเชื่อว่าเรื่องจริง สตายุจึงหอมอีกสองฟอด ถามชัดเจน หรือยัง หญิงสาวอายสุดๆแต่แกล้งวางฟอร์ม ทำเป็นไม่รู้สึกอะไร ในใจเบ่งบานมีความสุข ตกดึก พาอูนั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ยิ้มเขินอายไม่อยากเช็ดเครื่องสำอางบริเวณแก้ม เกรงรอยจุกของสตายุจะหายไปธราดลเห็นหน้าพระบูเป็นดวงตรงแก้มจึงถามเป็นเกลื่อนหรอ พะบูหุบยิ้มโวย จะบ้าเหรอ เกลื่อนอะไรแลนด์มาร์คแห่งความรักแต่หาก เกตเห็นพะบูอายหมุนตวน สงสัยจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงฝากให้บอกมัทุรสว่าพวกตนถึงแล้วไม่ต้องห่วง แล้วตบท้ายว่าอย่าเพี้ยนให้มากนัก พะบูรับคำหน้าตากรุ้มกริ่ม เกตวางสายขำๆ ภายในบ้านสศิวงศ์ กิจจา เจริญรุ่ง มัทุรสงามยิ่ง และสตายุนั่งทานอาหารค่ำร่วมกัน สตายุได้บอกทุกคนว่า ตนจะรอให้พระบูทำร้านให้สำเร็จอย่างที่เธอตั้งใจก่อน แล้วตนจะขอเธอแต่งงาน กิจจากับมัทุรสดีใจ สตายุถามมัทุรสว่าคงไม่ขัดข้องอะไรใช่ไหม ไม่เลยค่ะ น่าดีใจด้วยซ้ำที่เฟลอได้ลงเอยกับผู้ชายดีๆอย่างคุณโต มัทุรสน้ำตาปริ่ม ปู่ดีใจมาก ไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลย งานแต่งเราต้องจัดให้ยิ่งใหญ่ไปเลย แล้วเราอยากได้อะไรเป็นของขวัญแต่งงาน หรืออยากจะสร้างเรือนหอที่ไหน ปู่อนุมัติทุกโครงการ ถ้าเป็นได้ ผมอยากลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัท แล้วมาดูร้านอาหารกับคุณพาบู ได้ไหมครับคุณบู งามยิ่งไม่อยากเชื่อ หาว่าเขามีแผนเอาใจปู่ สตายุเน้น ตนอยากทำจริงๆที่ผ่านมาตนทำทุกอย่างเพื่อคุณบู เพื่อบริษัทมาตลอด ยังไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลย จากนี้ไปผมอยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ผมอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ดูแลคนที่ผมรักให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โตคงไม่อยากเป็นแบบปู่ละสิ ดูแลบริษัทจนลืมหันมามองครอบครัวตัวเอง กิจจาเศร้า สตายุยิ้มรับไม่อยากโกหก เจริญรุ่งบอกสตายุว่าเขาสามารถทำทั้งสองอย่างได้ แต่สตายุกลับบอกว่า ไม่นานธราดลก็เรียนจบกลับมา คงช่วยดูแลได้ ส่วนตอนนี้ก็มีอาเมฆ คุณพ่อ อางามอยู่ ความจริงยกบริษัทนี้ให้อาเมฆดูแลตอนนี้ก็ยังได้นะครับ งามยิ่งอึ้งได้ยินสตายุไม่โกรธเคืองเมฆพัดเลย แถมยกบริษัทให้เขาอีก กิจจาครุ่นคิดแล้วยอมตามที่สตายุต้องการ เจริญรุ่งเสียดายที่เมฆพัดไม่อยู่ ถ้าได้ยินคงดีใจมาก งามยิ่งอึ้งรู้สึกผิดที่ตัวเองเลี้ยงน้องมาผิดๆ สตายุยิ้มยืนยันว่าตนไม่ต้องการอะไรเลยจริงๆ ในขณะที่เมฆพัดเอาสมุดบัญชีมาอัพบุ๊กแล้วต้องตกใจ เมื่อพบว่าลูกตาลได้ถอนเงินหลายสิบล้านออกไปเหลือไว้แค่100 บาท จึงรีบกดโทรศัพท์ไปหา แต่ลูกตาลไม่รับสาย เมฆพัดหงุดหงิดมากรีบขับรถไปที่คอนโด พอเปิดประตูเข้าไป เห็นลูกตาลกำลังเก็บข้าวของเตรียมหนี เขาโยนสมุดบัญชีลงตรงหน้าเธอ ถามเงินหายไปไหนหมด ลูกตาลตาเหลือกถอยหนีชนกำแพง บอกใช้เงินหมดแล้ว เมฆพัดมองกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วกราดเกรี้ยว แกเอาเงินไปจนหมดแล้วแกคิดจะหนีใช่ไหม แกทำแบบนี้กับฉันได้ไง พอเห็นว่าฉันจนตรอกแกเลยคิดจะหักหลังฉันใช่ไหมเมฆพัดโมโหบีบคอลูกตาลแน่นลูกตาลดิ้นรนพยายามสู้แรงเมฆพัดมือควานไปเจอนาฬิกาก็คว้ามาฟาดหัวเขาเต็มแรงเขาล้มลงมึนๆลูกตาลชี้หน้าด่าแกมันไม่ได้เรื่องเป็นไอ้ลูกแง่สมควรแล้วที่คุณโตจะได้ทุกอย่างไป ยังไงแกก็สู้คุณโตไม่ได้หรอกลูกตาลเหยียดปากใส่หันไปคว้ากระเป๋าจะเดินออกจากห้องเมฆพัดโดนจี้ใจยิ่งโมโหคุมอารมณ์ไม่อยู่เข้าไปคว้ามีดปอกผลไม้มาแทงลูกตาลเข้าที่ด้านหลังเห็นเธอล้มลงขัดใจเขายืนตะลึงมองมือที่เปื้อนเลือดสติแตกรีบวิ่งหนีออกไปพอขึ้นมานั่งตั้งสติในรถเลขาที่บริษัทโทรมาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่ชัดชัยสืบจนรู้ว่าเขาโกงการสั่งของจนทำให้เกิดตึกถล่มเตรียมฟ้องเขาเมฆพัดมือไม้สั่นด้วยความกลัว พานหาว่าสตายุเป็นคนฟ้องไม่ฟังเลขาอธิบายต่อตัดสายทิ้ง เพราะแกแย่งทุกอย่างไปจากฉัน ทำให้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้เมฆพัดสบถเครียดแค้นด้านชัดชัยไม่ฟังกิจจาและสตายุขอร้องหรือยื่นข้อเสนอใดๆประกาศจะฟ้องเอาผิดเมฆพัดให้ถึงที่สุดสตายุและกิจจาเครียดไม่รู้จะช่วยเมฆพัดอย่างไรดีไม่ทันไรเมฆพัดบุกมาที่บริษัทในสภาพสุดโทมแววตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น พระดูเดินคุยโทรศัพท์กับสตายุว่าตนมาถึงแล้วกำลังจะขึ้นไป พอวางสายก็เห็นเมฆพัดท่าทางดูน่ากลัวเข้าลิฟต์ก็ตกใจ รีบกดลิฟต์รัวจะตามขึ้นไปกิจจาสตายุและงามยิ่งเดินคุยกันมาตามทางสีหน้าเครียดจะทำอย่างไรให้ชัดชัยใจเย็นลงกิจจาหงุดหงิดที่ใครๆก็ห่วงเมฆพัดแต่เจ้าตัวหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ไม่ทันขาดคำ เมฆพัดเข้ามาขวางหน้าสตายุรีบถามอย่างห่วงใยว่าเขาหายไปไหนมาเมฆพัดตวาดสวนหุบปากเมฆพัดยกปืนขึ้นเล็งไปทางสตายุงามยิ่งตกใจถามจะทำอะไร เขาตอบว่าจะฆ่าคนที่ทำให้ชีวิตตนตกต่ำกิจจาเข้าบังสตายุเอ็ดลูกชาย ต้องให้ตายกันไปข้างหนึ่งใช่ไหมแกถึงจะพอใจ ใช่ ถ้ามันตายผมถึงจะพอใจตั้งแต่มันเกิดมันก็แย่งทุกอย่างของผมไป ทั้งความรักจากคุณพ่อทุกอย่างในบริษัท ผมพยายามทำทุกอย่างให้ดีกว่ามันแต่คุณพ่อก็ไม่เคยสนเลย ขนาดมันไม่ใช่หลานคุณพ่อก็ไม่แคร์ แต่ผมเป็นลูกแท้ๆคุณพ่อกลับเลี้ยงผมเหมือนหมูเหมือนหมา ผมไม่เคยคิดแย่งอะไรอะไรนะครับสตายุแทรกแกทำตัวแกเองทั้งนั้นแกอยากให้ฉันรักฉันสนใจ แล้วแกเคยทำอะไรดีๆบ้างนอกจากอิจฉาไอ้โตมันใช่ ผมอิจฉา ผมมันสันดานเลว แต่เลือดชั่วๆผมก็มาจากคุณพ่อทั้งนั้นถ้าเกลียดผมนักแล้วทำให้ผมเกิดมาทำไมเมฆพัดพรั่งพรูความเจ็บช้ำน้ำใจกิจจารู้สึกผิดบอกให้เมฆพัดฆ่าตนแทนถ้าคิดว่าจะทำให้สบายใจขึ้นก็ยิงเลยตนเป็นคนผิดศตายุไม่เกี่ยวเมฆพัดยิ่งช้ำใจที่พ่อยอมแลกชีวิตรักหลานมากกว่าตนระหว่างนั้นศตายุเขากอดกิจจาหมุนเอาตัวบังเขาไว้ แต่กิจจากลับผลักศตายุออกไล่ให้ไปเขาไม่เกี่ยวปืนจ่อหัวขนาดนี้คุณพ่อยังห่วงมันมากกว่าตัวเองอีกเหรองั้นก็ตายไปด้วยกันเลยเมฆพัดกำลังจะเหนี่ยวไก วินาทีนั้นพระบูกระโดดมาเกาะหลังเมฆพัดและกัดเขาอย่างแรงเมฆพัดร้องลั่น พระบูฮึดสู้เพื่อปกป้องศตายุแบบไม่คิดถึงชีวิตตัวเองบุรีวิ่งมาเห็นคิดไม่ถึงว่าเธอจะรักศตายุจนกล้าขนาดนี้ทุกคนตกใจกับความบ้าไม่กลัวตายของเธอเช่นกันสุดท้ายพระบูก็โดนเมฆพัดเหวี่ยงจนหัวฟาดกำแพงร่วงลงหมดสติไปบ่ายวันนั้น พระบูนอนเข้าเฝือกแขนอยู่บนเตียง เล่าวีรกรรมตัวเองให้ไมเคิลฟังอย่างออกรสมนูบุญนาและการเกตเดินเข้ามาไมเคิลยกมือไหว้แล้วเลี่ยงออกไปปล่อยให้ครอบครัวได้คุยกันมนูจะตำหนิ พระบูชิงพูดก่อนหนูโอเคค่ะไม่ได้เป็นอะไร คุณพ่อไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นหรอกค่ะมนูเหน็บตั้งแต่ออกจากบ้านมาเข้าโรงพยาบาลกี่ครั้งแล้ว พาบูเสียงอ่อยว่ายังไม่ถึง5 ครั้งมนูตัดบทขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ให้กลับไปอยู่บ้านเสียที ที่ผ่านมาก็พิสูจน์ตัวเองพอแล้วบุญนาเสริมว่าตนเหงาคิดถึงพี่ พาอูมองหน้าการเกตว่าจะว่าอย่างไรการเกตเอ่ยยังมีฟอร์มอยากกลับอยากไปก็ตามใจเธอเถอะฉันเบื่อจะฟังพ่อเธอบ่นคิดถึงเธอแล้ว พระบูกระซิบถามบูรณาว่าการเกตไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือโบท็อกขึ้นสมองมนูมองยิ้มยิ้มนึกถึงเมื่อวันก่อนที่คุยกันมนูเปรยว่าจะให้พระบูกลับมาอยู่บ้านการเกตบ่นว่าเจ้าตัวไม่เห็นกระตือรือร้นอยากกลับจะไปงอให้กลับทำไมมนูกล่อมถึงพระบูจะทำให้บ้านวุ่นวายแต่ก็เป็นสีสันของบ้าน เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการกระทบกระทั่งกัน ตนรู้ว่าเธอก็เหงา การเกตปัดว่าไม่เหงา มนูรู้ทันว่าเธอโกหกนายให้ดูครอบครัวศตายุเป็นตัวอย่างอยากให้บ้านเรามีปัญหาแบบนั้นหรอเมื่อมีโอกาสทำไมเราไม่กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันการเกตคิดตามเสียงการเกตถามจะกระซิบกันอีกนานไหมบุญนาผลักออกจากพาบูแล้วยืนยันว่าแม่เหงาไม่มีใครให้บ่นจนซึมไปเลยการเกตแก้ตัวที่ฉันยอมเพราะเห็นว่าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วหรอกนะ แค่ยอมให้กลับบ้านไม่ได้หมายความว่าจะยากดีกับเธอและถ้าเธอทำตัวแย่ๆแบบเดิมก็เตรียมไฟกับฉันได้เลยมนูกับบูนาดีใจการเกตคงหาว่าพระบูอาจไม่อยากกลับเพราะติดผู้ชายใจแตกจนลืมพ่อ พาบูสวนว่าตนจะกลับบ้านที่ยอมกลับไม่ใช่เพราะไม่มีที่ไป แต่เพราะสงสารการเกตกลัวไม่มีใครให้บ่นจนปากตีบเล็กเท่ารูเข็มพาบูทำปากล้อการเกตปรีแตกมนูกับบูนาสบตากันทำนองยังไม่ทันกลับบ้านก็ทำท่าจะรบกันเสียแล้วเมฆพัดนั่งเงียบอยู่ในห้องขังกิจจายืนเกาะลูกกรง ผิดหวังเสียใจปนสงสาร ถึงกับออกปาก ทำไมแกถึงไม่ยอมหยุดสักทีแกจะสร้างปัญหาให้บ้านเราไปถึงไหน ทำไมบ้านเราถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้เมฆพัดสวนกลับทางน้ำตา ที่บ้านเราเป็นแบบนี้ก็เพราะคุณพ่อนั่นแหละคุณพ่อสร้างบริษัทจนใหญ่โตย้ำกับพนักงานตลอดว่าให้สร้างบ้านด้วยความใส่ใจสร้างความสุขให้บ้านคนอื่นแล้วบ้านตัวเองล่ะคุณพ่อเคยใส่ใจบ้างไหมกิจจาถึงกับสะอึกเมฆพัดพรั่งพรูว่าพ่อเย็นช้ำไม่เคยใช้ความรักไม่เคยสนใจความรู้สึกของคนในบ้าน พอวางมือจากงานก็เอาแต่หาความสุขกับอีหนูกิจจาคิดว่าตัวเองทำงานหาเงินให้ทุกคนใช้อย่างสุขสบายก็น่าจะพอเมฆพัดจ้องหน้าพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมไม่ได้ต้องการเงิน ผมอยากให้พ่อรักผมบ้างหันมาสนใจผมบ้าง ถ้าพ่อให้ผมบ้าง ผมก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกกิจจาน้ำตารื้นมองเมฆพัดนั่งฟุบหน้าร้องไห้ตัวสั่นสะท้านด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจสตายุยืนคุยโทรศัพท์อยู่หน้าโรงพัก พอเห็นกิจจาเดินออกมาก็วางสายเดินเข้าไปหากิจจากล่าวเมฆโดนหลายคดี ทั้งคดีของคุณชัดชัยแล้วยังพลั้งมือฆ่าลูกตาลอีกงานนี้ถ้าจะรอดยาก ยากแค่ไหนผมก็จะหาทางช่วยอาเมฆให้ได้ครับยังไงอาเมฆก็เป็นอาของผมกิจจาขอบใจที่ยังอภัยให้แล้วรำพึงเมฆพัดจะรู้บ้างไหมว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครดีและห่วงเราเท่าคนในครอบครัวกิจจาบีบไหล่ซาบซึ้งกับความมีน้ำใจของสตายุงามยิ่งเขาเยี่ยมเมฆพัดด้วยท่าทางเศร้าเสียใจรู้สึกผิดที่เลี้ยงเขามาให้โกรธเกลียดสตายุเมฆพัดย้อนว่าเธอไม่ผิด ถึงอย่างไรตนก็เกลียด เพราะตั้งแต่สตายุเกิดมาชีวิตตนก็ตกต่ำลงโตไม่เคยกดเราให้ต่ำลงหรอกมีแต่ตัวเราที่กดตัวเราเองให้ต่ำลง เมื่อคืนโตบอกคุณพ่อว่าจะยกทุกอย่างให้เมฆ เขาไม่อยากได้อะไรเลยด้วยซ้ำงามยิ่งเล่าทางน้ำตาแต่เมฆพัดไม่เชื่อ งามยิ่งบอกอีกว่าตอนนี้สตายุกำลังหาทางช่วย ทั้งที่เราทำกับเขาขนาดนั้นเขายังอภัยให้บางทีเพราะความอิจฉาอาจทำให้เราหน้ามืดตามัวจนทำให้ไม่เห็นเจตนาดีๆของโตเขาก็ได้นะเมฆ เมฆพัดฟังแล้วรู้สึกสับสนและอายใจในความผิดที่ตัวเองกระทำลงไปแล้วสตายุยังคิดช่วย ข่าววีรกรรมของพระบูเป็นที่เล่าขานกันทั่วบริษัทบุรียอมรับกับเจมี่ว่าพระบูรักสตายุมากจนต้นยอมถอยเจมี่เองก็ยอมถอยเพราะไม่เคยเห็นสตายุรักใครมาก่อนดูเขามีความสุขมากมาคิดคิดดู บางทีฉันอาจจะไม่ได้รักพี่โตหรอก ฉันแค่ลืมพี่โตมากกว่าฉันคิดว่าฉันชอบคนอื่นไปแล้ว เจมี่ชะงักเมื่อรู้สึกว่าตัวเองหลุดปากออกไป บุรีรีบถามว่าเธอชอบใคร ทำไมตนไม่รู้ เจมี่หน้าแดงรีบเปลี่ยนเรื่องคุย ถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป บุรีบอกว่าตนยอมปล่อยพบู คืนนั้นพบูคุยโทรศัพท์กับสตายุไม่ต้องห่วงตน ให้เขาจัดการเรื่องที่บ้านให้เรียบร้อย พอวางสาย บุรีมาเคาะประตู เขามาพร้อมกีตาร์และถุงขนม บอกว่าเป็นของเยี่ยมพร้อมโปรโมชั่นโชว์ลีลาการโซโลกีตาร์พาบูรู้สึกว่าวันนี้เขามาแปลกบุรีเล่นเพลงพิเศษให้เธอ เป็นการขอบคุณความรู้สึกดีๆระหว่างเรา เขาดีใจที่รู้จักเธอ และได้ชอบเธอ เขาจะไม่ลืมความรู้สึกนี้เลย เช้าวันใหม่ สตายุมาหาเมฆพัดเพื่อเกลี้ยกล่อมให้สารภาพความผิดจะได้ลดหย่อนโทษลง แต่เมฆพัดนิ่งไม่พูด ถามกลับว่าจะมาช่วยตนทำไม ตนติดคุกน่าจะดีใจ สตายุสวน เพราะอาเป็นคนในครอบครัวผมไงครับ จำได้ไหมครับตอนที่ดนติดคุก อาแม่เคยถามทำไมผมต้องช่วยดนด้วย ผมบอกอาว่าถ้าอามีปัญหา ผมก็จะช่วยสุดความสามารถเหมือนกัน ต่อให้แกทำดีกับฉันแค่ไหน ฉันก็ยังเกลียดแกอยู่ดี เมฆพัดละอายใจพูดเสียงแข็ง อาจจะเกลียดผมก็ไม่เป็นไร แต่อย่าปฏิเสธความช่วยเหลือจากผมเลยนะครับ ถึงฉันได้ออกจากคุก ได้กลับไปอยู่ที่บ้าน ฉันก็คงไม่มีความสุขอยู่ดี ถ้าแกเห็นแก่ฉันก็ปล่อยให้ฉันอยู่ในคุกเถอะ เมฆพัดพูดอย่างจริงใจเพราะไม่อาจออกไปสู้หน้าใครได้อีก สตายุอ่อนใจไม่รู้จะทำอย่างไรกับเมฆพัดอีก สายวันเดียวกัน พาบูพยายามใช้แขนข้างเดียวแต่งหน้าอย่างยากลำบาก ให้สวยแบบคนป่วยเพื่อเรียกร้องความสนใจจากสตายุ พอเขามาพาบูก็รีบโดดขึ้นนอนบนโซฟาทำท่าไม่สบาย ไมเคิลสบตาบูนาอึ้งอึ้งพระบูโบกมือให้บูนาไปเปิดประตู สตายุเข้ามาถามไถ่อาการพระบูอย่างห่วงใย เธอทำเสียงแหบพร่าว่ายังปวดแขนอยู่ เขาต้องรับผิดชอบป้อนอาหารที่เขาซื้อมาฝาก สตายุย้อน มือเจ็บข้างเดียวไม่ใช่เหรอ อีกข้างก็ว่างอยู่นี่ พระบูเอื้อมมือไปจับมือสตายุไว้แล้วบอกเขาว่า มือไม่ว่างแล้ว สตายุขำยอมป้อนอาหารพระบูโดยไม่แคร์สายตาไมเคิลและบูนา หลังทานอาหารเสร็จ พระบูลงมาส่งสตายุกลับไปทำงาน เธอยืดอกบอกเขา คุณควรภูมิใจนะที่มีแฟนแกร่ง และแมนขนาดนี้ ให้ผมสร้างอนุสาวรีย์ให้เลยไหม สตายุกระเซ้า พระบูค้อนเล็กๆแล้วโบกมือส่งเขา พอหันมาเจอต่อว่าว่าเธอมีความสุขในขณะที่บุรีเสียใจจนลาออกจากงานกลับบ้านไปแล้ว พาบูตกใจ เจมี่ผ่านมาได้ยินใจหายรีบถามลาออกเหรอ ทำไมเขาถึงไม่บอกฉัน ต่อยกับพับบูแปลกใจที่เจมี่ร้องไห้ออกมาเจมี่เองก็แปลกใจตัวเอง ทำไมแค่คิดว่าจะไม่ได้เจอบุรีอีกแล้วใจหายขนาดนี้เจมี่พลั้งปากหรือว่าฉันจะแอบชอบเขาพาบูรีบถามแล้วพี่โตของเธอล่ะเจมี่ร้องไห้โฮออกมาฉันยกให้เธอแล้วไงนี่ฉันชอบบุรีจริงๆเหรอใจมันเสียวแป๊บยังไงก็ไม่รู้ พาบูฝืนยิ้มทั้งที่ช็อกเล็กๆพยายามปลอบ และให้กำลังใจเจมี่ต่อยบอกให้เจมี่ไปตามบุรีกลับมา พาบูเห็นด้วยและบอกทางไปบ้านที่ลพบุรีให้เจมี่ยิ้มอย่างมีความหวังบ้านสวนร่มรื่นที่ลพบุรีโยก็ได้มองท่าทางลูกชายก็รู้ว่าต้องอกหักกลับมาจึงปลอบใจให้รู้ว่าไม่มีใครรักเขามากเท่าแม่บุรียอมรับตั้งใจจะอยู่กับแม่ตลอดไปไม่ทันไรรถเจมี่แล่นมาจอดบุรีแปลกใจมาได้อย่างไร โยธกาได้มองเจมี่ที่แต่งตัวจัดเต็มกว่าคราวพาบูรู้สึกห่วงลูกชายตังหงิดตังหงิดเจมี่สวัสดีและแนะนำตัวเองกับโยธกาเสร็จสับบุรีหวั่นใจเกรงแม่จะแกล้งอะไรเธอแล้วโยธกาก็แกล้งให้เจมี่สอยมะม่วงแต่เธอกลับสนุกสอยเสียหมดต้นโดยมีลูกชุบคอยสอน ค่ำวันนั้นบุรีจึงปอกมะม่วงให้เจมี่ทานเจมี่อัดอั้นมานานถามเขาเป็นชุด ทำไมถึงลาออกจากงานนี้มาโดยไม่บอกตน ตนใจหายขนาดไหนตอนที่รู้ว่าเขาไม่อยู่แล้วนี่คุณมีขนอกหักที่ไหนเขาเป่าประกาศให้โลกรู้บ้าง เขาก็หนีมาเงียบๆทั้งนั้นแหละ แต่เราเป็นเพื่อนกัน คุณก็น่าจะบอกอะไรฉันบ้าง ฉันอกหักดราม่าร้องไห้น้ำหนักเพิ่มขีดเดียวฉันยังบอกคุณเลยบุรีแย้งว่าไม่ใช่แฟนกันถึงต้องคอยรายงานทุกเรื่องเจมี่สวนก็ตนอยากรู้ทุกเรื่องบุรีจึงบอกให้มาเป็นแฟนกันก่อนเจมี่ช็อกค้างเจมี่หลบตาเขินๆบุรีบอกว่าตนรู้จักต่อยหมดแล้วว่าเธอชอบตนเจมี่อายที่หลุดปากออกไปตอนนั้นบุรีเก่าจริงจัง ไม่ชอบก็ไม่ชอบงานไว้ผมทำใจเรื่องคุณพระบูได้เมื่อไหร่ ผมจะจีบคุณเองก็แล้วกันเจมี่มึนงงบุรีบอกอีกว่าความจริงตนไม่ได้ลาออกแค่ลาพักร้อนเท่านั้น แต่ก็ดีที่ทำให้ได้รู้ว่าตนยังมีความสำคัญกับใครบางคนอยู่เจมี่ม้วนต้วนด้วยความอายหลายปีผ่านไป ธราดลเรียนจบกลับมามอบใบปริญญาให้กิจจาสองปู่หลานกอดกันด้วยความรักและภูมิใจกิจจาเปรยว่าเขาเรียนจบมาสตายุจะได้แต่งงานเสียทีธราดลแซวป่านนี้พระบูรอจนเฉาไปแล้ว ขาดคำพระบูก็โทรเข้ามาพอดี ครอบครัวศศิวงศ์หัวเราะบรรยากาศมีความสุขทุกคน สตายุมาหาพระบูที่ร้านลามูล พระบูปลาบปลื้มที่ร้านได้รับรางวัลมากมาย ออกรายการทีวีจนเซเลบมาเป็นลูกค้าเพียบ พระบูแย่ถามสตายุไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเหรอ เขารู้ว่าเธอรอการขอแต่งงาน แต่แกล้งทำเป็นชมเชยว่าเธอเก่งมาก พาบูอดรนทนไม่ไหวเอ่ยปากเองจำได้ไหมคุณเคยบอกว่าถ้าฉันทำร้านนี้ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ เราจะแต่งงานกัน วันนี้ร้านเราก็คืนทุนแล้ว มีชื่อเสียงโด่งดัง ทีนี้คุณจะแต่งงานกับฉันได้ยัง พาบูคุกเข่าลงกล่าว แต่งงานกับฉันเถอะนะ ตอนนี้ดนก็กลับมาแล้ว ฉันอยากเป็นเจ้าสาว อยากใส่ชุดแต่งงานแล้ว ยิ่งรอนานฉันก็ยิ่งแก่ขึ้นทุกวัน เริ่มมีเย้ยมีหยอดใส่ชุดเจ้าสาวไม่สวยขึ้นมาคุณต้องรับผิดชอบนะ สตายุขำ พาบูไม่ยอมลุกจนกว่าเขาจะตอบตกลง แต่งก็แต่ง แต่ลุกขึ้นก่อนเถอะ ยังไงผมก็ต้องแต่งงานกับคุณอยู่แล้วล่ะ เพราะผมรู้ว่าคุณจะปกป้องผมได้ไปตลอดชีวิตคุณไม่น่าตัดหน้าผมเลย สตายุถอดเสื้อนอกออกเผยให้เห็นเสื้อยืดข้อความช้างเท้าหน้าที่พระบูให้ นี่ไงผมตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้มาขอเป็นช้างเท้าหน้าให้คุณโดยเฉพาะเลยนะ คุณล่าพร้อมจะเป็นควานช้างหรือยัง เป็นควานช้างเหรอ ดูไม่โรแมนติกเลยนะ แต่ได้แต่งก็โอเคละ ต่อไปนี้ควานช้างคนนี้จะปกป้องช้างตัวนี้เอง พาบูหัวเราะกอดคอสตายุแบบแมนมันแล้วแอบหอมแก้มเขาฟอดหนึ่ง เวลาผ่านไปถึงวันแต่งงาน พาบูแต่งตัวเสร็จยืนมองสตายุแล้วมโนไปว่า สตายุเป็นเจ้าสาว ตัวเองแต่งเป็นเจ้าบ่าว เธอหัวเราะคิกคักเสียงสตายุถามหัวเราะอะไร พาบูสะดุ้งกับพริบตาทีที่มองเห็นสตายุยืนถามว่าเจ้าสาวพร้อม หรือยัง เธอรีบตอบ พร้อมนานแล้วค่ะคุณเจ้าบ่าว งานแต่งงานจัดแบบเรียบเก๋ มีแต่บุคคลสำคัญในชีวิตของทั้งสองคนมาร่วมงาน รวมทั้งบุรีที่ควงคู่มากับเจมี่ บุรีกระซิบบอกเจมี่ว่าต้องคอยรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวให้ได้ เจมี่อายม้วน สองบ่าวสาวขึ้นกล่าวบนเวที ต่างชื่นชมชีวิตที่ผ่านมาของพวกตน ที่แม้ไม่ราบรื่นแต่ก็ประคองกันมาจนประสบความสำเร็จ พวกตนจะสร้างครอบครัวให้มีความสุขสมบูรณ์ที่สุด แท้จริงแล้วการแต่งงานเป็นเพียงการเริ่มต้น ทั้งข้างหน้าจะต้องเจออะไรอีกมากมาย แต่ทั้งสองก็จะก้าวผ่านไปด้วยกันให้ได้ตลอดกาล จบบริบูรณ์